สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะ รายการครูก้อยพบแพทย์นะคะ ครูก้อยจะทำหน้าที่ในการสืบเสาะความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยีเจริญพันธุ์เกี่ยวกับผู้มีบุตรยากนะคะ จะสอบถามคุณหมอให้แบบละเอียดยิบทุกขั้นทุกตอนในทุกคำถามที่แม่ๆสงสัย เรื่องความละเอียดให้ไว้ใจครูก้อยค่ะ บอกเลยว่าห้ามพลาดแม้แต่เทปเดียวค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แม่พบกับครูก้อยจาก Baby and Mom ค่ะยินดีต้อนรับแม่แม่ทุกท่านเข้าสู่รายการครูก้อยพบแพทย์นะคะสำหรับครูก้อยพบแพทย์นะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ เป็นหัวข้อที่แม่แม่ถามกันมาเยอะนะคะ ในเรื่องของการใช้ยาคุมฉุกเฉินค่ะ ว่าจะมีผลในระยะยาวอะไรบ้างนะคะ ที่จะส่งผลทำให้เราท้องยากกับอีกปัญหาหนึ่งในเรื่องของยาเลื่อนประจำเดือน หลายคนเคยใช้ยาเลื่อนประจำเดือนบ่อยๆ มีผลต่อการท้องยากหรือไม่ วันนี้ครูก้อยนั่งอยู่กับแพทย์หญิงปรวรรณตั้งธรรมค่ะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาเวชศาสตร์เจริญพันธุ์แห่ง จี เอฟ ซี Clinic หรือหมอมิ้งค่ะ
สนับสนุนโดยน้ำมะกรูดช็อตคั้นสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ by ครูก้อย สูตรผู้มีบุตรยาก สดสะอาด เข้ม เต็มคุณค่า พกพาไปได้ทุกที่มีไบโอฟลาโวนอยด์
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เรื่องของยาคุมก่อนเลยค่ะคุณหมอ เพราะว่าบางคนยังไม่พร้อมจะมีบุตร แต่ตั้งใจจะมีบุตรก็ยังคงคุมกำเนิดอยู่ การคุมกำเนิดที่นิยมกันมากก็คือการใช้ยาคุม
อือหือ
เลยอยากจะถามคุณหมอว่าบางคนคุมกินธรรมดาฉีดฝัง แต่บางคนใช้แบบฉุกเฉิน ครูก็ขอถามไปเรื่องของยาคุมฉุกเฉินก่อน ว่าตัวนี้มันส่งผลทำให้เรามีลูกยากในอนาคตไหมคะ
ค่ะ
ถ้าเราใช้ยาคุมฉุกเฉิน
จริงๆแล้วยาคุมฉุกเฉินไม่ได้มีผลระยะยาวพูดง่ายๆว่าโอเคอ่ะเราก็ใช้เป็นครั้งๆไปก็คุมกำเนิดในครั้งนั้นแต่ไม่ได้ส่งผลเสียในระยะยาวต่อเนื่องแต่ส่วนใหญ่ที่จะทำให้เกิดผลข้างเคียงความผิดปกติก็คือมักจะประจำเดือนเลื่อน
อืม ค่ะ ค่ะ อื
อ่าหรือประจำเดือนมากระปิดกระปอยในเดือนที่เราใช้ยาคุมฉุกเฉินหรือบางคนก็ไม่มาเลยมันจะทำให้เมนรวนแหละพูดง่ายๆทีนี้พอประจำเดือนรวนปั๊บในช่วงที่หลังใช้อาจจะสักเดือนสองเดือนแรกเนี่ยมันก็ทำให้ในช่วงระยะเวลานั้นอ่ะเราอาจจะมีธรรมชาติยากเพราะว่าเฮ้ยเราก็นับวันไม่ถูกไม่รู้ว่าเออจริงๆไข่ตกตอนไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่รู้เลยบอกไม่ได้เนาะมันก็เลยจะทำให้มีโอกาสเหมือนกันที่จะยากตามธรรมชาติในช่วงนั้นแต่อ่ะถ้าเกิดว่าคิดว่าเอ้ยมันจะใช้บ่อยจะสะสมในระยะยาวไหมจะมีลูกยากตอนนั้นไหมไม่ไม่เกี่ยวเลย
อืม อืมเคยได้ยินมาว่าคนที่ใช้ยาคุมฉุกเฉินบ่อยๆเนี่ยจะทำให้ผนังมดลูกบาง
ใช่ ค่ะ
อันนี้จริงไหมคะคุณหมอ
ยาคุมฉุกเฉินไม่ได้ส่งผลถึงขั้นให้ผนังมดลูกบางนะคะอ่าตัวที่จะมีผลทำให้ผนังมดลูกบางมากที่สุดส่วนใหญ่จะเป็นยาฉีดคุมกำเนิดนะยาฉีดคุมกำเนิดนี่
ค่ะ โอ้ โอเค
number one เลย
ค่ะ
แล้วก็อันที่สองยากินคุมกำเนิดแบบฮอร์โมนรวมเนี่ยแหละค่ะหรือแบบโปรเจสตินตัวเดียวถ้าใช้ยาวๆนานๆเช่นในระดับอาจจะสักสามปีห้าปีเป็นต้นไปอะไรเงี้ยค่ะก็จะเริ่มมีผนังที่ที่บางได้แต่พวกนี้หยุดใช้มันก็จะเริ่มกลับมาเป็นปกติแต่ถ้าเป็นยาฉีดระยะยาวเนี่ยโหบางทีหยุดนานบางคนหยุดหกเดือนปีนึงเมนยังไม่มาเลยเพราะผนังมันก็ยังบางอยู่นะประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม โอเคแสดงว่าจริงๆยาคุมฉุกเฉินไม่ได้ ไม่ได้ส่งผลเอฟเฟกต์ทำให้เรามีลูกยากจนเรารู้สึกว่าตกใจอะไรขนาดนั้น เพราะว่ามักจะใช้กันในกรณีฉุกเฉินครั้งคราวอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อืม
เป็นแบบนั้นค่ะแนะนำให้ใช้บ่อย
จะมีผล ไม่แนะนำให้ใช้บ่อยอยู่แล้วนะคะ คือถ้าเราคุมกำเนิดจริงๆมันก็คุมแบบยาคุมกินเป็นเม็ดเป็นเดือนเรียงตามเป็นเม็ดถูกไหมคะ
ใช่
แต่ถ้ายาคุมฉุกเฉินก็คือเป็นครั้งคราว
ดีกว่า ใช่
ชื่อมันชัดอยู่แล้วมันไม่ใช่เอาฉุกเฉินมากินทุกวันนะคะ
ใช่ค่ะ อ่า
แต่ว่าพอกินก็เหมือนที่หมอบอกบางทีอาจจะในเรื่องของประจำเดือนที่ขาดที่เลื่อนที่อะไรเงี้ยมันเลยทำให้การตกไข่มันเพี้ยนๆมันก็เลยอยากจะท้องก็ท้องยากแค่นั้นใช่ไหมคะหมออ่ะ
<laughs> อืม ใช่ค่ะแค่นั้นเอง
โอเคแค่นั้นเองนะคะ เมื่อกี้คุณหมอก็เลยไปแตะว่าเอ๊ะแต่ถ้าเป็นแบบฉีดใช่ไหมคะหรือแบบกินถ้ามันต่อเนื่องนานเกินไปอ่ะอันนี้เออผนังมดลูกบางจริงทำไมมันถึงส่งผลให้ผนังมดลูกบางคะคุณหมอพวกยาคุมพวกนี้มันคือฮอร์โมนอะไรทำไมมันถึงส่งผลให้ผนังมดลูกบาง
อืม อืม ใช่ ต้องบอกก่อนว่าฮอร์โมนเพศหญิงเนาะเราก็รู้กันอยู่มันมีแค่สองตัวนี่แหละเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนตัวที่จะส่งผลทำให้ผนังมดลูกบางก็คือตัวโปรเจสเตอโรนเนี่ยแหละค่ะถ้าตัวที่บอกว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
number one ที่ทำให้ผนังมดลูกบางก็คือยาฉีดเนื่องจากยาฉีดเนี่ยมันเป็นโปรเจสเตอโรนตัวเดียว
ค่ะ อื
มันไม่มีเอสโตรเจนในการช่วยเสริมความหนาเลยโปรเจสเตอโรนจะทำงานเต็มที่มากแล้วก็ตัวยาฉีดที่เป็นแบบสามเดือนเนี่ยอ่ามันเขาเรียกว่าฤทธิ์มันจะอยู่ค่อนข้างนาน
ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมมติเราปักปักก้นฉีดหนึ่งครั้งเนี่ยค่ะฤทธิ์มันอยู่แน่ๆสามเดือนบางที extend ไปสามเดือนครึ่งสี่เดือนยังมีเลยสำหรับบางคนแต่พอเราฉีดต่อเนื่องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆผนังก็เริ่มบางเริ่มบางเริ่มบางสะสมไปเรื่อยๆค่ะอ่ามันก็เลยจะทำให้เกิดภาวะแบบนี้ในระยะยาวเม็ดใหม่มาหรือบางคนกระปิดกระปอยแล้วก็กว่าจะหยุดเนี่ยฤทธิ์ของมันก็ยังค้างเยอะกว่าจะกลับมาก็ยาก
ค่ะ อืม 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 ยาคุมที่เราฉีดเขาฉีดที่สะโพกเหรอคะที่
สะโพกใช่ค่ะใช่
อ๋อฉีดที่สะโพกก็คือฉีด
เป็นฉีดเข้ากล้ามเนื้อ
ฉีดเข้ากล้ามเนื้อคือฉีดครั้งเดียวแล้วก็คุมกำเนิดไปเลยสามเดือน
ใช่สามเดือนนี่คือเป็นเป็นมาตรฐานของเขาอ่าหลังสามเดือนนี้ไม่บอกไม่ได้แล้วว่าจะคุมได้อีกนานแค่ไหน
มาตรฐาน อืมโอเคแสดงว่าถ้าคนที่อยากต่ออายุก็คือสามเดือนแล้วก็มาฉีดมาปักสะโพกใหม่ต้องมาที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะเราไม่ได้ทำเองใช่ไหมคะหมอ
อ่า นั่นก็คือ ถูกต้องค่ะ ทำเองไม่ได้อันนี้ฉีดเข้ากล้ามเนื้อต้องต้องฉีดโดยพยาบาลค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมคะ อืมแล้วก็พยาบาลก็ฉีดให้สามเดือนสามเดือนสามเดือนแล้วหลังจากนั้นมันมีเมนไหมคะไอ้ที่เราพอฉีดเข้าไปแล้วที่สะโพกประจำเดือนเรามีปกติไหม่คะ
อ่า อาส่วนใหญ่ช่วงแรกๆจะกระปิดกระปอยพอฉีดไปยาวนิดนึงสักหกเดือนปีนึงพอผนังมดลูกเริ่มบางมากๆมันจะไม่มีเมน
อืม อืม
อ่าจะไม่มีประจำเดือนใช่
มันจะกลายเป็นเราไม่มีประจำเดือนคุมกำเนิดไปแล้วก็ไม่มีประจำเดือนด้วยโอ้แล้วมันจะส่งผลอะไรต่อเราไหมคะการที่เราไม่มีประจำเดือนเช่นความเป็นสาวของเราอะไรแบบนี้ค่ะผิวพรรณฮอร์โมนอะไรเกี่ยวไหมคะ
ใช่ ซึ่ง <laughs> ไม่เกี่ยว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 คืออันเนี้ยเอสโตรเจนมันยังสร้างด้วยรังไข่ของเราเองอ่าร่างกายเรายังมีฮอร์โมนเอสโตรเจนอยู่แล้วแค่เราได้รับโปรเจสเตอโรนจากข้างนอกเท่านั้นเองค่ะการไม่มีเมนเนี่ยไม่ได้ผิดปกตินะบางคนชอบคิดว่าแบบไม่มีเมนแล้วไม่ได้ขับเลือดเสียออกจากร่างกายร่างกายจะป่วยไหมจะอะไรไหมไม่เกี่ยวเลยอ่าจริงๆมันก็คือฤทธิ์ของการใช้ยาคุมกำเนิดแต่ละชนิดมันออกฤทธิ์ไม่เหมือนกันเท่านั้นเองอ่า
อืม โอเค ค่ะ อืม อืม อืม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  ค่ะค่ะ อืม ก็คือ
นั้นก็ไม่ต้องกังวลเมนมาไม่มา
ค่ะ
อืม
ความหมายก็คือมันไม่มีเมนเพราะว่าไข่มันไม่โตพอมันไม่โตมันไม่ตกมันก็เลยเหมือนไม่ฟอร์มผนังมดลูกเพื่อที่จะพร้อมรับการฝังตัวแล้วมันก็เลยไม่หลุดลอกออกมาพูดง่ายๆมันก็มันก็บางอยู่แบบนั้นอะผนังมดลูกก็บางอยู่เรื่อยๆแล้วก็เลยไม่มีเมนแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ขับของเสียไม่ได้ขับเลือดเสียแล้วฉันจะแบบจะแก่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ
จะมีปัญหาระบบภายในอะไรนั่นคือไม่เกี่ยว เพราะว่าเราใช้ยาคุมอยู่ที่เป็นตัวโปรเจสเตอโรนเดี่ยว
อืม
แต่เอสโตรเจนเราสร้างปกติเพราะผู้หญิงสาวไม่สาวมันอยู่เอสโตรเจนถูกไหมคะหมอ
ใช่ ถูกต้องค่ะถูกต้อง
อ่า คราวนี้ฝังละคะหมอ ฝังยาคุม
อือหือยาฝังกับยาฉีดคุมกำเนิดก็คือคล้ายกันเลยมันเป็นโปรเจสเตอโรนตัวเดียวเหมือนกัน
อืม ค่ะ
ซึ่งยาฝังก็จะฝังที่ต้นแขนเนาะตอนนี้มันจะมีแค่แบบเดียวละหนึ่งหลอดคืออยู่ได้สามปีอ่า
ค่ะ โอ้
มันด้วยความที่มันเป็นโปรเจสเตอโรนตัวเดียวเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นผลข้างเคียงมันก็จะคล้ายๆกันกับยาฉีดอ่าก็คือฝังไปแรกๆประจำเดือนเริ่มมากระปิดกระปอยหรือไม่ค่อยมาแล้วก็ระยะยาวบางคนก็เมนหายไปเลยก็มี
ค่ะ อืม
อ่า
อืม
อันข้อดีก็คือยาวฝังทีปั๊บอยู่ได้ยาวคนที่แบบกลัวลืมกินลืมฉีดอะไรอย่างเงี้ยสบายแต่ข้อเสียก็คือเนี่ยแหละค่ะเรื่องของผนังมดลูกที่บางแล้วก็เมนที่มากระปิดกระปอยหลายคนนะทนกับมาเมนมากระปิดกระปอยไม่ได้แล้วก็ไปเอายาออกก่อนฤทธิ์ยาหมดด้วยซ้ำมันก็มีตรงนี้เหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
อันเวลาจะเลือกใช้ยาคุมแบบไหนชนิดไหนอะค่ะเราต้องรู้ข้อดีข้อเสียของเขาก่อนว่าไลฟ์สไตล์แบบเราตัวเราแบบเนี้ยชอบไหมรับได้หรือเปล่าประมาณนั้น
อืมใช่ค่ะ อืม สมมุตินะคะ
อืม
ยาคุมที่ฝังที่แขนนี่คือมันเป็นยังไงคะคุณหมอ คือไม่เคยใช้ยาคุมเลย <laughs> เพราะว่าอยากมีลูก มันกรีดเหรอคะ
อ่า
กรีด กรีดแขนเหรอคะหรือไงคะ
อ่ามันมันเป็นแค่คล้ายๆแท่งคล้ายๆหลอดกาแฟเล็กๆหลอดนมอ่ะหลอดนมขวดเล็กอะค่ะแต่ว่าปลายแหลมอ่าแล้วเขาก็จะเหมือนแทงตรงปลายแหลมเนี่ยเข้าไปที่ต้นแขนเราอ่าแล้วก็ดันยาเข้าไปให้คนที่ผิวบางๆที่ผอมๆมันจะคลำหลอดยาได้จากต้นแขนเลย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม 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 ค่ะ
อ่าว่าโอเคอยู่ตำแหน่งนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็คลำเช็คแล้วเวลาจะเปลี่ยนชนิดคุมหรือจะเปลี่ยนหลอดยาเขาก็ต้องรีมูฟเอาตรงนี้ออกแล้วก็ค่อยฝังเข้าไปใหม่หรือเปลี่ยนวิธีอื่น
อืม ค่ะ ค่ะ ก็คือ ไปที่โรงพยาบาลทำเองไม่ได้เหมือนกัน
อ่าไม่ได้เลยอันนี้ไม่ได้เลยอันนี้ต้องหมอทำให้เท่านั้น
โอเค คราวนี้สมมุติค่ะ สมมุติว่าตอนแรกเนี่ยจะคุมกำเนิดกันก่อน ยังไม่อยากมีลูก อยากไปท่องเที่ยวฮันนีมูน แล้วก็ไปฝังยาคุม ซึ่งขั้นต่ำมันคือสามปีใช่ไหมคะ มันไม่มีน้อยกว่านั้นใช่ไหมคะหมอ ถ้าแบบฝัง
ไม่มีค่ะปัจจุบันแต่ก่อนมีห้าปีด้วยแต่เดี๋ยวนี้มีแต่ตัวตัวสั่งใช่
อืม โอ้ คือถ้าสตาร์ทปุ๊บก็คือสามปี แต่ปรากฏว่าสามีเปลี่ยนใจอยากมีลูกแล้ว
ใช่
พอถอดยาคุมก็เลยเจอปัญหาเหมือนที่คุณหมอบอก ไม่มีเมน ไม่มีเมนบางคนหกเดือนเป็นปี
อ่ะ
ทำยังไงดีคะ ไอ้หกเดือนเป็นปีนั้นใจร้อนอยากมีลูกแล้ว มันมีได้ไหมคะ ไม่มีเมนเนี่ย
มีได้มีได้ก็คือก็คืออาจจะต้องมากินยาปรับประจำเดือนอะหรืออาจจะกินพวกยาคุมยาคุมแบบฮอร์โมนรวมเนี่ยแหละค่ะให้ให้ร่างกายเริ่มใช่เริ่มกลับมามีประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่ละคนไม่ไม่เท่ากัน
อื ม อีกกลุ่มหนึ่ง อืม
อ่าแต่ว่าส่วนใหญ่คือยาฝังกับยาฉีดคุมกำเนิดเนี่ยจริงๆมันไม่ได้มีฤทธิ์กดการตกไข่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะฤทธิ์ของมันจริงๆที่ทำให้ไม่ท้องคือเกิดจากเนี่ยแหละค่ะทำให้มูกที่ปากมดลูกแห้งผิดปกติแล้วก็ผนังมดลูกบาง
อืม อื ม อืม อืม
อ่าการเคลื่อนตัวท่อนไข่ผิดปกติแต่ไม่ได้กดการตกไข่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นส่วนใหญ่พอเมื่อเอาออกปั๊บมันก็เริ่มกลับมาตกไข่ได้แล้วแต่มันก็ขึ้นอยู่กับผนังมดลูกว่ามันเริ่มหนาพร้อมรับการฝังตัวแล้วหรือยัง
อืม อืม หนาพอไหม อืม
ใช่
ส่วนใหญ่คนคนที่บางอ่ะ
มันต้องมาพร้อมๆกัน
มันบางระดับไหนอะคะหมอ มันบางระดับกี่มิล
บางเป็นกระดาษประมาณสองสามมิลเหมือนคนที่เราวัดผนังมดลูกตอนประจำเดือนมานะคะสามมิลอะไรอย่างนั้นเลยบางๆใช่
โอ้บางเป็นกระดาษ สามมิลเลยโอ้มันโอ้มันไม่ติดอยู่แล้วเนาะถ้าอย่างนั้นต่อให้ไข่ตกไม่รู้จะเอาอะไรไปฝังจริงๆสมมุติว่าเราเปลี่ยนใจเราเอายาคุมออกอาจจะต้องให้เวลาเหมือนร่างกายเขาปรับสมดุลของเขาบางคนแล้วแต่เลยบางคนก็ปุ๊บประจำเดือนก็มาปกติมีมูกมีอะไรไม่นานแต่บางคนก็ทิ้งห่างออกเป็นปีแต่ถ้าคนที่ใจร้อนบางทีก็อาจจะต้องไปกินยาปรับอีกคือไปกินให้มันมันมาจากที่เมื่อก่อนมันไม่มาแล้วถึงอาจจะลองธรรมชาติแต่ถ้าคนที่ไม่รอธรรมชาติเอาเอายาคุมออกแล้ว
ใช่ใช่ค่ะค่ะค่อนข้างบาง
ICSI เลยได้ไหมหมอไม่ไม่ต้องมีเมนเลยได้ไหมคะ
ในกรณีของการเก็บไข่กระตุ้นไข่น่าจะทำได้อยู่ค่ะอ่าเพราะว่าไม่มีฮอร์โมนใดๆ
ค่ะ
control ในร่างกายแล้วแต่เรื่องผนังมดลูกต้องดูก่อน
อืม
อ่าต้องดูก่อนว่าโอเคเตรียมแล้วเขาเริ่มมีการตอบสนองได้ดีหรือยังซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันก็พอได้แต่อาจจะต้องใช้โดสยาของเอสโตรเจนเยอะหน่อยในการที่ทำให้มันหนาตัวประมาณนั้น
ค่ะ อืม โอเคแสดงว่าถ้าตัดสินใจ
อืม
ICSI ต่อให้เราแบบเมนหายไปเราก็ยังสามารถเข้าสู่กระบวนการทำเด็กหลอดแก้วได้โดยการเก็บไข่ก่อนได้เป็นตัวอ่อนก่อนไป freeze เอาไว้ก่อนก็ได้นะคะอาจจะ
ได้
freeze ไว้ปีนึงก็ได้อีกอะแล้วมาบำรุงมาเตรียมอะไรเรื่องของมดลูกที่มันบางมากๆเนี่ยให้มันมีความพร้อมแล้วก็ค่อยย้ายตัวอ่อนก็ได้ไข่เราจะได้ไม่ไม่แก่เกินไปโอเค
ใช่ค่ะใช่ใช่
คราวนี้อีกประเด็นหนึ่งค่ะในเรื่องของยาเลื่อนประจำเดือนบ้างค่ะสำหรับบางคนต้องเลื่อนประจำเดือนเช่นเป็นนักว่ายน้ำหรือว่ามีความจำเป็นอะไรก็ตามที่จะต้องเลื่อนประจำเดือนมีผลไหมคะต่อการท้องยาก
อืม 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 คำตอบคล้ายๆกับยาคุมฉุกเฉิน
ค่ะ
ไม่ได้มีผลในระยะยาวยามันก็จะมีฤทธิ์แค่รอบต่อรอบไม่ได้สะสมต่อเนื่องอะไรแต่ว่าเหมือนกันก็คือพอเราเลื่อนเมนปั๊บอะเมนเราก็จะรวนแหละอ่าในรอบถัดไปเราก็อาจจะต้องมานั่งเริ่มคำนวณใหม่เออเมนเราจะมาวันนี้นะแล้วก็อ่าไข่จะตกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะช่วงแรกๆหลังจากที่เลื่อนเมนไปมันอาจจะดูยากหน่อยแต่เดี๋ยวสักพักร่างกายมันก็เซ็ตกลับเข้าที่เอง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
มันไม่ได้มีผลหรือปัญหาในระยะยาวอะไรแค่รอบเดือนนั้นแค่นั้นแหละอืม
ค่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับผนังมดลูกบางใช่ไหมคะตัวเลื่อนประจำเดือน
ไม่ไม่ไม่ใช่
มันแค่จะทำให้เราท้องยากคือเราต้องมานั่งนับวันเมนมา day หนึ่งใหม่นับวันไข่ตกใหม่ซึ่งมันไม่ตรง cycle ของมันอะเหมือนต้องมา
อืม
set cycle ของมันใหม่สักบางทีเดือนสองเดือนโอเคจับทางได้ก็จะรู้แล้วว่าไข่ตกวันไหนก็อาจจะเพิ่มโอกาสตั้งครรภ์โดยการนับวันไข่ตกหลังจากนั้นได้โอเคหวังว่าคุณแม่คงคลี่คลายนะคะยาคุมฉุกเฉิน
ใช่ ใช่ อ่า อืม
นะคะยาคุมชนิดอื่นๆแบบฝังแบบกินแบบฉีดนะคะยาเลื่อนประจำเดือนนะคะถ้าจะมีปัญหาเรื่องของผนังมดลูกบางก็น่าจะเป็นตัวประเภทแบบฝังกับแบบฉีดนะคะที่อาจจะใช้ระยะเวลายาวนานแต่คุณหมอบอกแล้วว่าโอเคต่อให้มันบางร่างกายมันก็พยายามที่จะฟื้นฟูเองนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าอยากจะทำเด็กหลอดแก้วความสำคัญมันคือต้องไปเก็บไข่เก็บตัวอ่อนให้ได้ก่อนในเรื่องของผนังมดลูกก็อาจจะต้องมาฟื้นฟูกันนะคะมาเตรียมด้วยยามาบำรุงด้วยอาหารต่างๆให้ผนังมดลูกหนาตัวจากนั้นถึงจะย้ายตัวอ่อนเข้ากลับไปฝังก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับแม่ๆนะคะที่อยากมีบุตรในอนาคตแต่ตอนนี้ขอคุมกำเนิดไว้ก่อนค่ะขอขอบคุณหมอมิ้งมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
และพบกับครูก้อยพบแพทย์ได้ใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ